สวัสดีครับโคกหินตั้งต้องแทรคเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้วันที่ 21 เดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ทางร้านเราทำการจัดส่งรถไถคูโบต้า L4508 DT นะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้น ด้านหน้า FD 183F หางไถนะครับ DH 246F นะครับ ใบ 24 และโรตารี่ RX 183 นะครับ ทั้ง 3 รายการนะครับ สภาพโรตารี่เราก็เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับรถไถแล้วก็เก็บรายละเอียดเรียบร้อยเต็ม 100% นะครับ ระบบไฟ ระบบไฮดรอลิก ระบบเกียร์ ระบบเครื่องนะครับ ยางดี 4 เส้นนะครับ ตอนนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านใดสนใจสินค้าโรตารี่ใหม่โรตารี่เก่านะครับโรตารี่ใหม่จะเป็นยี่ห้อฟาร์มเทคนะครับ มีทุกรุ่นทุกขนาดนะครับ ที่ต้องการเราเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในอำเภอบัวใหญ่นะครับ เบอร์โทร 0831294255 0802013156 นะครับ เรามีหน้าร้านสำหรับวันนี้นะครับวันที่ 21 เดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ขอขอบคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงที่ไว้ใจทีมงานเรานะครับ ไปเจอกันที่บ้านลูกค้านะครับ ครับ แล้วก็มาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับจัดส่งเรียบร้อยพิธีมอบเรียบร้อยนะครับ ครับเลิกงามยามดีนะครับ เจ้าของรถทำการขับรถเข้าบ้านนะครับ เป็นที่เรียบขอบคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ